วันนี้นะคะหนูเองนะคะก็เมียหรั่งเนาะหนูมาในฐานะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกหนูมาเป็นพยานในเรื่องของห้างเพชรทองเคเรียนโกหนูก็ได้มาให้ข้อมูลแล้วก็หลักฐานทุกอย่างส่งให้กับทางพี่เจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ อย่างตัวของเมียหรั่งเองเนี่ยเข้าไปรู้จักกับแม่ตั๊กได้ยังไงเล่าหน่อย
ก็คือหนูต้องบอกก่อนว่าหนูก็คือเหมือนที่ทุกคนทราบด้วยกันทั้งหมดเลยเป็นข้อมูลตามนั้นเลยก็คือรู้จักกันแบบนั้นเลยตามที่ทุกคนได้ทราบข่าวเลยแบบนั้นแล้วก็ในส่วนของหนูตรงเนี้ยหนูเนี่ยก็คือขายสินค้าแบรนด์เลดี้นะคะแล้ววันเนี้ยหนูที่มาหาเจ้าหน้าที่เนี่ยหนูก็มาให้ข้อมูลในส่วนของที่หนูได้ขายของ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอกสารทุกอย่างหนูได้เอามาให้กับพี่เจ้าหน้าที่ทุกอย่างครบแล้ว
เรารู้ไหมว่าทองปี่เซียะที่เขาขายแต่ละอย่างเนี่ยมันราคาเท่าไหร่มันปริมาณถึงไหมอะไร
อ่ะอย่างนี้หนูต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวหนูเองเนี่ยหนูไม่ได้มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับทองหรืออะไรแบบนี้เลยเพราะว่าส่วนตัวหนูเนี่ยหนูขายอยู่แค่เพียงส่วนตัวอาหารเสริมนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องร้านทองเนี่ยหนูเองเนี่ยไม่ไม่ได้เข้าไปรู้เกี่ยวกับข้อมูลเพราะว่าตัวหนูเองเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบอ่ะพี่หนูคือหนูก็ไลฟ์ขายอาหารเสริม ทุกทุกอย่างในอาหารเสริมหนูไลฟ์แค่เพียงอาหารเสริมส่วนร้านทองเนี่ยหนูไม่มีความรู้แล้วก็หนูเองก็ไม่ได้ไปรู้เกี่ยวกับข้อมูลในตรงนี้
แสดงว่าเรื่องทองเนี่ยจะมีใครในในกี่คนที่รู้บ้างเรื่องทองว่าทองมันปริมาณถึงไหมมันน้ำหนักถึงไหมมีส่วนผสมตามตามไหม
อ่าต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าส่วนตัวหนูเนี่ยหนูรู้แค่เพียงอาหารเสริมเพราะว่าหนูขายอาหารเสริมส่วนในเรื่องข้อมูลร้านทองเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของทางพนักงานของเขาแล้วก็ในส่วนของ เค ทู เอ็น โก เท่านั้นส่วนตัวหนูเนี่ยหนูขายอาหารเสริมหนูก็จะรู้แค่เพียงข้อมูลอาหารเสริมเท่านี้
ฮะ
อ่าเดี๋ยวพี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ
ตอนเนี้ย
ขอขอ
อีกอย่างนี้หนูขออีกสักสองคำถามเพราะหนูต้องไปส่งทนายจ้า
อ่ะ อย่างกรณีที่ทางครอบครัวออกมาพูดเรื่องของเราการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพ่อต่าง
อ่ะ อันนั้นอย่างนี้เลยแล้วกันนะพี่คือหนูพูดตรงๆว่าหนูอะหนัก ที่แล้วที่แล้วหนูขอพูดตรงนี้เลยว่าหลายๆคนที่บอกว่าทำไมหนูถึงไม่ออกมา
ๆอืม
ทำไมหนูถึงไม่มาพูด มันมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ประเด็นที่หนูจะต้องออกมาแสดงความ บริสุทธิ์มันไม่ใช่ตรงนี้หนูต้องมาแสดงข้อมูลหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเจ้าหน้าที่เรียกหนูมาเพื่อมาเป็นพยานหนูก็ต้องเรียกรวบรวมหลักฐานทุกอย่างส่วนในเรื่องของครอบครัวหนูพูดตรงๆว่าหนูมันเป็นเรื่องของความรู้สึก
อืม ครับ อืม
แล้วหนูเองก็ยังบอกตรงๆว่าหนูไม่สามารถพูดออกไปได้
อืม
พี่เข้าใจใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันเป็นเรื่องของครอบครัวหนูพูดอะไรไปประเด็นตรงไหนมันมันไม่หนูไม่อยากให้ใครบาดเจ็บกับเรื่องตรงนี้ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยหนูพร้อมหนูจะออกมาอธิบายทุกอย่าง แต่การอธิบายของหนูมันก็ต้องมีเหตุผลทุกอย่างมีเอกสารทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยถ้าให้หนูพูดอะไรออกไป มันจะไม่ได้เพียงแค่หนูจะต้องเจ็บค่ะหนูไม่อยากให้คนอื่นๆได้รับผลกระทบ
อืม
ในครอบครัวเขาเข้าใจใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นใครก็แล้วแต่
เข้าใจ
ดังนั้นหนูจะออกมาพูดให้มัน ไม่กระทบความรู้สึกของเขาได้มากที่สุด เวลาจะพูดก็คือต้องพูดให้มันมี มีข้อมูลแล้วก็ พี่เข้าใจไหมมันไม่สามารถที่จะมาพูดแล้ววันนี้หนูก็ไม่สามารถตัดคำว่าพ่อน้องอะไรเงี้ยไม่ได้ดังนั้นถ้าหนูจะออกมาพูดหนูจะเอามาอธิบายทุกอย่างแล้วหนูก็จะบอกกับพี่ๆสื่อว่า
ครับ
ถ้าวันไหนหนูพูดหนูบอกพี่ทุกคนแน่นอนว่าหนูจะพูดในข้อสงสัยทุกอย่างแต่วันนี้หนูต้องพูดตรงๆว่ามันหนักกับหนูหลายอย่างมันไม่ได้หนักแค่เพียงคดีคือหนูตอนนี้หนูต้องบอกก่อนว่าหนูไม่ได้โดนเกี่ยวกับคดีอะไรหนูมาเพียงแค่เป็นพยาน
อืม ครับ อืม ครับ พยายาม อืม
และให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แต่ถ้าจะถามเรื่องครอบครัวหนูหนูขอร้องจริงๆคือหนูขอยังไม่พูดตรงนี้
ครับ อืม ครับ
ขอให้หนูวันที่หนูแบบ พร้อมอะค่ะพี่หนูหนูพร้อมหนูจะบอกกับพี่ๆเลยว่าพี่คะหนูพร้อมแล้วนะหนูจะอธิบายทุกอย่างเลย
พร้อมครับ ครับ อืม เรื่องการทำคอนเทนต์ของแม่ตั๊กเขาได้ปรึกษาทางด้านเมียหรั่งบ้างไหมว่าการช่วยเหลือคนแล้วเอาแบบบางคนจะไปสร้างบ้านให้ไม่สร้างให้อะไรเงี้ย
ค่ะ คือต้องบอกกับหนูก่อนอ่ะดูคอยทำเดี๋ยว
ครับ
หนูกับพี่ตั๊กต้องบอกแบบนี้นะคะ
อืม
หนูมีคอนเทนต์ในแบบของหนู
ครับ
แกมีคอนเทนต์ในแบบของแกหนูส่วนใหญ่ถ้าติดตามหนูคอนเทนต์ของหนูก็คือจะเป็นคอนเทนต์หนูอยู่ป่าอยู่เขาหนูจะเป็นคอนเทนต์อีกสไตล์หนึ่ง
อืม
เขาก็จะเป็นคอนเทนต์อีกสไตล์หนึ่งก็หนูก็จะไม่ได้มีการปรึกษาส่วนหนูก็จะมีการคิดคอนเทนต์ในรูปแบบของหนูเอง
อืม
ค่ะ
เคยชี้แนะกันไหมบอกว่าอันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมอันไหนผิดอันไหนถูก
คือตรงนี้หนูต้องบอกก่อนว่าตัวหนูเองก็มาทำงานในส่วนของหนูแล้วแล้วก็คือของแกเนี่ยคือก็ก็เป็นกระบวนการของแกที่แกจะต้องตัดสินใจในส่วนตรงนั้นค่ะ
อ่าอืม
เมียหรั่งเครียดไหมคะเจอดราม่าขนาดนี้
ครับ
อะไรนะคะ
เครียดไหมคะเจอดราม่าขนาดนี้ใช่
เครียดไหมใช้ชีวิตยังไงสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
ขอขอ
อ่ะ
อ่ะคำถามสุดท้ายแล้วเนี่ย
พี่ถามเรื่องเรื่องรถหรูครับเรื่องรถหรูแม่แม่ตั๊กเขาไปฝากเราไหมฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอความรู้สึกหนูเลยเนาะสำหรับหนูตอนเนี้ยถ้ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่รู้สึก
อืม อืม
เพราะหนึ่งลูกค้าหนู คนที่เขาเคยติดตามหนูอยู่แล้วแต่สำหรับวันเนี้ยทุกคนมีความรู้สึกหมดแหละค่ะแต่ทุกหนูก็ยังจะต้องเดินหน้าต่ออย่างมีสติและใช้ชีวิตให้มีคุณภาพขึ้นมากกว่าเดิมผิดถูกยังไงทุกคนที่ติชมหนูหนูรับไว้หมดเลยแต่วันเนี้ยอย่างที่หนูบอกค่ะว่าหนูมาให้เป็นพยานหนูนำข้อมูลทุกอย่างที่หนูรวบรวมทั้งหมดมาให้แล้วและถ้าวันไหนหนูพร้อมที่จะให้ข้อมูลเพิ่มหนูจะแจ้งพี่ๆทุกคนเลยว่าพี่หนูวันนี้หนูพร้อมจะบอกทุกอย่างแล้วนะข้อมูลทุกอย่างเลยส่วนในตอนเนี้ยหนูเองยังไม่ได้มีข้อหาอะไรเพราะว่าทางตำรวจเรียกหนูมาเป็นเพื่อพยานในเรื่องของกรณีห้างไปทองเคเรนโกหนูก็ให้ไปหมดแล้วเรียบร้อย
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ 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 ขอคำถามที่สุดท้ายที่เคลียร์ใจเลยครับว่าคนเนี่ยมุ่งเป้าว่าเมียหรั่งเอาทรัพย์สินของแม่ตั๊กไว้อยู่ที่ตัวเองเอามาหลบมาซ่อนนาฬิการถหรูของต่างๆกระเป๋าแบรนด์เนม
อ่า
เคลียร์ชัดเลยแม่
จริงไหม
อ่าหนูต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะหนูอยู่ในส่วนของหนูพี่ตั๊กอยู่ในส่วนของพี่ตั๊กและเอกสารทุกอย่างหนูได้มอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วบอกกับทางเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วหนูเชื่อว่าตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการทุกอย่าง
อืม ครับ อ่า อืม ครับ
อย่างถูกต้องแน่นอนนะคะ
ตอนนี้คนเขาเชื่อว่าเมียหลังเป็นมือขวาของแม่ตั๊กมีอะไรจะชี้แจงไหมครับ
คือสำหรับหนูทำงานในส่วนของหนูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะพี่
ครับ
ยังยังรักแม่ตั๊กป๋า
นะเดี๋ยว
เออยังรักแม่ตั๊กไหมความรู้สึก
เบียร์ไหมครับ
ใช่จะได้ไปเยี่ยมบ้างไหมคะ
กับแม่ตั๊กนะวันนี้จะไปเยี่ยมกันไหม
หนูก็ต้องบอกก่อนนะคะหนูรักยังไงหนูก็รักค่ะแต่ในส่วนตรงนี้ก็ต้องแยกประเด็นกันนะคะ
อืม ครับ
ต้องบอกก่อนเดี๋ยวพี่พี่จ๋าเดี๋ยวหนู
อืม
เข้าใจ
ต้องไปส่งพี่ทนายแล้วยังไง
ได้ได้ไปเยี่ยมเขาบ้างไหม
อ๋อตอนตอนนี้ก็คือหนูยังต้องอยู่ในกระบุในมาหลักฐานเอาหลักฐานมาให้อะค่ะแต่ถ้าวันไหนหนูแบบพร้อมที่จะบอกหนูจะบอกพี่ๆเลยนะพี่นะเดี๋ยววันนี้หนู
กระบวนการอยู่ ครับ ครับ